เรื่อง สิ่งที่ใครๆในโลกไม่ได้ตามปรารถนา ภิกษุทั้งหลาย ฐานะห้าประการเหล่านี้ อันสมณะพราหมณ์เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกไม่พึงได้ตามปรารถนา ห้าประการเป็นอย่างไร คือ สมณะพราหมณ์เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกไม่อาจได้ตามปรารถนาว่า หนึ่ง สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา อย่าแก่เลย สอง สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา อย่าเจ็บไข้เลย สาม สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา อย่าตายเลย สี่ สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา อย่าสิ้นไปเลย ห้า สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดา อย่าวินาศเลย ภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ก็ย่อมแก่สำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้ว เขาก็ไม่พิจารณาเห็นโดยประจักษ์ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาจะแก่สำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้ว สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมแก่สำหรับสัตว์ทั้งปวง ที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้ว เราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพัน ทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อย กายก็เศร้าหมอง การงานก็หยุดชะงัก พวกอมิตรก็ดีใจ มิตรสายก็เศร้าใจดังนี้ ปุถุชนนั้นเมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้ว ย่อมเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพัน เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ย่อมถึงความหลงไหล ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ สอง สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาก็ย่อมเจ็บไข้สำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเจ็บไข้แล้ว เขาก็ไม่พิจารณาเห็นโดยประจักษ์ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะเจ็บไข้สำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาย่อมเจ็บไข้สำหรับสัตว์ทั้งปวง ที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเจ็บไข้แล้ว เราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ ปุถุชนนั้นเมื่อสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเจ็บไข้แล้ว ย่อมเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันเป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ย่อมถึงความหลงไหล ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ สาม สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาก็ย่อมตายสำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายแล้ว เขาก็ไม่พิจารณาเห็นโดยประจักษ์ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาจะตายสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาย่อมตายสำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายแล้ว เราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ ปุถุชนนั้นเมื่อสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาตายแล้ว ย่อมเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันเป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ย่อมถึงความหลงไหล ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ สี่ สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาก็ย่อมสิ้นไปสำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาสิ้นไปแล้ว เขาก็ไม่พิจารณาเห็นโดยประจักษ์ว่าไม่ใช่สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาจะสิ้นไปสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาย่อมสิ้นไปสำหรับสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาสิ้นไปแล้ว เราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อย กายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ ปุถุชนนั้นเมื่อสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาสิ้นไปแล้ว ย่อมเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันเป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ย่อมถึงความหลงไหล ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ ห้า สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาก็ย่อมวินาศสำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้ว เขาก็ไม่พิจารณาเห็นโดยประจักษ์ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาจะวินาศสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาย่อมวินาศสำหรับสัตว์ทั้งปวง ที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้ว เราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันเป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหลแม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ ปุถุชนนั้นเมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้ว ย่อมเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันเป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ย่อมถึงความหลงไหล ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ถูกลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ ภิกษุทั้งหลายสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาก็ย่อมแก่สำหรับอริยสาวกผู้ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้ว อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาจะแก่สำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาย่อมแก่สำหรับสัตว์ทั้งปวง ที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้ว เราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพัน เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อยกายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสหายก็เศร้าใจดังนี้ อริยสาวกนั้นเมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้ว ย่อมไม่เศร้าโศกไม่กระวนกระวายไม่ร่ำไรรำพันไม่เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ไม่ถึงความหลงไหล ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่า อริยสาวกผู้ได้สดับนี้ถอนลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ อริยสาวกผู้ไม่มีความโศกถอนลูกศรได้แล้วย่อมปรินิพพานด้วยตน ภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาก็ย่อมเจ็บไข้สำหรับอริยสาวกผู้ได้สดับ สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาก็ย่อมตายสำหรับอริยสาวกผู้ได้สดับ สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาก็ย่อมสิ้นไปสำหรับอริยสาวกผู้ได้สดับ สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาก็ย่อมวินาศสำหรับอริยสาวกผู้ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาจะวินาศสำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาย่อมวินาศสำหรับสัตว์ทั้งปวง ที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้ว เราจะมามัวเศร้าโศกกระวนกระวายร่ำไรรำพันทุบอกร่ำไห้ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อย กายก็เศร้าหมองการงานก็หยุดชะงักพวกอมิตรก็ดีใจมิตรสายก็เศร้าใจดังนี้ อริยสาวกนั้นเมื่อสิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดาวินาศแล้ว ย่อมไม่เศร้าโศกไม่กระวนกระวายไม่ร่ำไรรำพัน ไม่เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ไม่ถึงความหลงไหล ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่า อริยสาวกผู้ได้สดับนี้ถอนลูกศรแห่งความโศกอันมีพิษเสียบแทงปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ อริยสาวกผู้ไม่มีความโศกถอนลูกศรได้แล้วย่อมปรินิพพานด้วยตน ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลฐานะห้าประการอันสมณะพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกไม่พึงได้ตามปรารถนา